ขยะสร้างวินัยใส่ใจรับผิดชอบ ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต นำเสนอโดย นางสาวประทุมพร โคตรธนู โรงเรียนบ้านโนนคูณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เหตุผลที่เกิดแรงบันดาลใจ จากการสำรวจปัญหาพบว่าโรงเรียนบ้านโนนคูณมีนักเรียนหลายคนที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ขาดความมีวินัยและความรับผิดชอบ เช่น นักเรียนขาดความมีจิตสาธารณะ อาสาช่วยเหลือคุณครู ช่วยเหลืองานโรงเรียน ช่วยเหลืองานชุมชน นักเรียนขาดวินัยและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ค่อยช่วยกันทำความสะอาดเขตบริเวณรับผิดชอบและห้องเรียนของตนเอง ไม่รู้จักประหยัดอดออม และใช้ทรัพยากรไม่เกิดคุณค่า คณะกรรมการสภานักเรียนจึงปรึกษากับคุณครูที่โรงเรียน เพื่อดำเนินการจัดทำกิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 5 ประการ โรงเรียนบ้านโนนคูณเล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้น จึงได้จัดกิจกรรมคุณค่าของขยะสู่วิถีโรงเรียนสุจริต ภายใต้ข้อตกลงห้องเรียนสุจริต ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงาน จุดประสงค์ของผลงานเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนคูณทุกคนมีวินัยในตนเอง ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อหน้าที่ รู้จักรักษาความสะอาดในโรงเรียน รักความเป็นอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ เป้าหมาย เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนคูณทุกคน ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ขยะสร้างวินัยใส่ใจรับผิดชอบ มีการนำกระบวนการ PDCA มาใช้ในการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan ศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น คิดวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหา สร้างความเข้าใจและวางแผนการทำงานในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ขั้นที่ 2 Do การปฏิบัติตามแผน สร้างคนดีมีคุณธรรม ผ่านโครงงานคุณธรรมในระดับชั้นเรียน สร้างข้อตกลงในการทิ้งขยะให้ถูกที่ ปฏิบัติกิจกรรมโดยใช้ PSC โมเดลในการขับเคลื่อน ขั้นที่ 3 เช็ค การตรวจสอบ ติดตามดูแลตรวจสอบและประเมินผล โดยให้นักเรียนทุกคนช่วยกันดูแลความสะอาด มีการตรวจสมุดเวรรับผิดชอบในทุกๆวัน และมีการสรุปงานในทุกสัปดาห์ ขั้นที่ 4 Act การปรับปรุงและพัฒนางาน วิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงาน มีการประชาสัมพันธ์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองของนักเรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนคูณทุกคน มีวินัยในตนเอง ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รู้จักรักษา รู้คุณค่า อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ จากแผนภูมิทั้งสองแผนภูมิจะเห็นได้ว่านักเรียนให้ความสนใจในกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นในแต่ละเดือน ปัจจัยแห่งความสำเร็จเกิดจากผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยความสุขและเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ จากการที่โรงเรียนบ้านโนนคูณได้นำนวัตกรรมขยะสร้างวินัยใส่ใจรับผิดชอบ สู่ความมีวินัยและความรับผิดชอบ เพื่อให้บรรลุคุณลักษณะโครงการโรงเรียนสุจริต ให้นักเรียนทุกคนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ตามรูปแบบนวัตกรรม จนเกิดเป็นวัฒนธรรมของโรงเรียน ซึ่งอาศัยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC ระหว่างผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ วิธีการพัฒนาโรงเรียนสุจริตต่อเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น การจัดทำรายงาน การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน เพจโรงเรียน และกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง โดยเฉพาะรูปภาพการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสุจริตให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนทุกๆ กิจกรรม